<coughs> สวัสดีเอฟซี ผู้ติดตาม ผู้รอคอยลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เมื่อคืนก็แตกคักแตกแน่เนาะพี่น้องเนาะ คืนวันที่ 21 มื้อนี้วันที่ 22 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ คืนวันที่ 21 แตกทะลุเป้าเลยพี่น้องเอ้ย ทะลุสุดยอด สุดยอดไปเลย ทะลุ ทะลุเลย สี่ลาว นี่ลาวละสองเด้ง สองเด้ง ลาวแรกกะ ลาวสามัคคีกะสองเด้งพี่น้องเอ้ย วิ่ง 4 วิ่ง 4 วิ่ง 3 รูด 4 สามโต 4 5 6 เขารูด 4 ออก 94 74 นะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ก็ปู่สิให้รูดสามโตก็ได้ในระยะของเขา คือว่า 5 6 ก็รูดคือกัน แล้วก็เลยมาตั้งให้เอา 4 เข้ามาเสริมตัวหนึ่งนั่นว่า ยามหลุด 5 กับ 6 ก็ให้มา 4 คือว่าสามคู่นี่ สามโตนี่หลุดยากนะพี่น้อง คันหลุดก็ถือว่าเป็นหลุดอีหลีนะ บัดนี้ก็มาตัว มาที่สองก็ลาว VIP ก็ 4 5 8 ก็เข้าสองโต มันว่าคันวิ่งแต่ธรรมดาก็ได้ คันเอาเข้าตัวเดียวก็ได้ตั้งแต่ ได้แต่ 5 นะพี่น้องเนาะ เข้าสามโต ได้ทั้ง 5 ทั้ง 8 ได้สองเด้ง ลาวสามัคคี VIP กะ ลาวสามัคคี VIP กะ 2 กับ 3 อันนี้สองเด้งตรงๆ มาเลยเนาะ 23 คือให้ 23 แม่นบ่ สองเด้งตรงๆ เลย คือว่า 023 บาดนี้ตัวเจาะก็แตกอีกพี่น้อง ได้สามเด้งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ คันผู้ใดเข้าตัวเจาะก็ 23 ก็เข้าตรงๆ เข้าตรงๆ แม่นบ่ล่ะ แม่น 23 ลาวสามัคคีบ่แม่น บ่แม่นได้อันเดียวเนาะ ได้สองเด้ง ได้ 27 31 สองเด้ง สี่เด้ง หกเด้งแล้ว เจ็ดเด้งก็ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็มา ลาวสตาร์ก็เข้า 2 พี่น้อง ก็ได้ 24 ตัวกลมก็เข้า 2 สามตัวก็ 278 เข้า 2 ก็ได้เด้ง ก็ได้ 24 พี่น้อง ได้ 6 ได้ 7 เด้งพี่น้อง โอ้ย แตกสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ทะลุเลย ทะลุเป้า ทะลุเป้า แตกสมบูรณ์ดี แตกเต็มๆ พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็สิไคสุคนอยู่ดอกตี้ คอมเมนต์มาให้เห็นแหน่เด้อ เมื่อแตกคักๆ จังซี่ก็ได้ ให้ปู่ได้ดีใจแน่ว่า โอ้ย เอฟซีลูกศิษย์ลูกหาได้เข้ากันได้ทุกคู่ทุกคนอยู่ บ่ได้ว่าหลุด อาจารย์เอ้ยหลุด จักสิว่าจังได๋คันว่าหลุดเนาะ ต้องว่าได้ไหม เอามาเบิ่งเรื่อง บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว เบิ่งลาวสามัคคี ลาวสามัคคี จัดแล้ว จัดแล้ว พี่น้อง ลาวสามัคคี จับคู่เลย 87 87 70 70 90 90 90 49 49 49 97 97 97 วิ่ง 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 8 7 8 7 วิ่ง สามตัวรูด สามตัวรูด 0 087 087 รูด พี่น้องรูด นี่ตัวรูดเด้อ นี่เด้อ 087 วิ่ง 8 วิ่ง 7 087 รูด กลมเด่น 87 นาฬิกาปลุก อย่างนาฬิกาปลุกพี่น้อง เอาแต่เดิกได้เด้มื้อนี้ ตี 3 ตี 4 แล้วเอาแล้ว จัดแล้ว ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 67 67 67 63 63 63 06 10 10 69 69 61 61 วิ่ง วิ่ง 67 67 วิ่ง สามตัว สามตัว 967 รูด รูดสามตัว 967 เอ้า 967 7 พี่น้อง 7 967 7 ได้นี่เด้อ รูด จะไปเขียน 3 พุ้น รูด เบิ่งหลายมื้อแล้วเข้าใจแล้วนะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่แม่นตัวให้ทดให้เต็งดิให้รูดดิสามตัวนั่น วิ่ง6 7 สามตัวรูด9 6 7เขียนรูดไว้นำนะนี่ เขียนรูดไว้นำ บางคนที่บ่เข้าใจ เข้าใจเราเว้าทีเดียวก็รู้จักกันเนาะ แต่สิบ่เข้าใจก็ผู้เขามาใหม่ ก็สิว่าเลขปู่บ่เข้า สามตัวนั่นคือตัวรูดเด้อบ่แม่น ตัวเต็งเด้อ ลาวสามัคคี ยับขึ้นไปเดี๋ยวบ่เห็น ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่36 36 51 51 65 51 73 73 73 51ไปแล้ว65 65 65 30 30เต็มซะเนาะบัดนี้30 30วิ่ง วิ่ง 36 36 วิ่ง โอ้ เต็มพอดีเลยพี่น้อง ให้สามตัว รูด สามตัวรูด 736 736 รูดเอาไว้เทิง เขียนรูดไปเทิงนี่ รูด 736 รูด วิ่ง 36 736 รูด 36 วิ่ง 36 กลมเด่น กลมเด่น 36 ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ VIP สตาร์ VIP จับคู่ 98 98 54 54 54 56 56 56 90 90 82 82 วิ่ง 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 9 8 วิ่ง สามตัว 098 098 สามตัวรูด สามตัวรูดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจเด้อ อย่าไปโตดไปเต็งแล้วไปรูด รูด 98 แล้วก็เอา 0 มาเติมอีกตัวหนึ่ง คันรูดสามตัว เห็นว่าคันรูดสามตัวมันได้เจ็ดเด้งพุ้นน่ะ วันที่ 21 ได้เจ็ดเด้ง คันรูดสามตัว รูดสองตัวก็สิได้ประมาณสองเด้งสามเด้ง คุ้มค่ากว่าคือรูดสามตัวพี่น้องเนาะ สามตัวนี่คุ้มแสนคุ้มเลย วิ่ง 98 รูด 098 ผมเด่น 98 ปู่ขุน 063 0 9 1 77 77 58 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาแล้วก็ได้ ลืมเขียน บ่ยับขึ้นบ่เห็นกันเนาะ โอ้ย โทษที โทษที โทษหลายๆ อ้าว เห็นแล้วบาดนี้ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาก็ได้ ผู้ใดเข้ามารุ่นกะกดกระดิ่งติดตามไว้เด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดยามใดปู่ปล่อยเลขปล่อยเบอร์ให้เห็น ก็มีหลายอย่างอยู่ของปู่ ลาวก็มี ลาวเมื่อคืนนี่หลุดพี่น้อง หลุดทั้งสามสำนักเลย อยู่นำปู่สามสำนัก ทั้งของปู่ของเซียนนาดี เซียนปาตาน หลุดกันหมด บ่มีจักโต บ่เข้าฮอดวิ่ง บ่เข้าหยังเลย หลุด ล่มละลาย ล่มไปเลย ล่มแล้ว ลาวพัฒนาเนาะ เอา เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามอยู่นี่ อันนี้จังสมบูรณ์คักนี่ ล้น สมบูรณ์ล้นนี่ เจ็ดเด้งพี่น้อง ของวันที่ 21 เนี่ย 7 เด้ง วันที่ 22 มื้อนี้ละ มื้อแลงนี่สิเป็นจั่งใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งมาจัดกัน มีหลายคู่ สิเข้าคือเก่าวะ ได้สมบูรณ์คือเก่าวะ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง จับคู่แล้ว ลาวสามัคคี รอบแรก 87 70 90 49 97 วิ่ง 87 กลมเด่น 87 สามตัวรูด 087 รูด ลาว VIP จับคู่ 67 63 06 10 69 61 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 วิ่งรูด 9 6 7 เลข 7 เด้อพี่น้อง อยู่ข้างรูดนั่น บ่แม่นนั่น เบิ่งกะเบิ่งเอา <laughs> มันเป็นมนๆ อยู่เลข 7 เลข 7 เด้อนั่นเด้อ ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 36 51 73 65 30 วิ่ง 36 กลมเด่น 36 รูด 7 36 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 98 54 56 90 82 วิ่ง 98 กลมเด่น 98 สามตัวรูด 098 พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ วันที่ 21 ได้ 7 เด้งมาแล้วพี่น้อง เข้าสี่ลาว เข้าเต็มๆ เลยสี่ลาว มื้ออื่นวันที่ 22 มื้อนี้ละ บ่แม่นมื้ออื่น มื้อนี้วันที่ 22 ตอนเย็นนี่ต้องเอาอีก ต้องร่ำรวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC ผู้ใดมาติดตามร่ำๆ รวยๆ ได้เฮงๆ ปังๆ วันที่ 22 มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี